เลขที่ สี่หนึ่งศูนย์สองหนึ่งแปด เรื่องการนับวันลดเบี้ยปรับกรณีวันสุดท้ายของการยื่นแบบภพสามสิบและวันครบกำหนดเวลาลดเบี้ยปรับตรงกับวันหยุด คำถาม บริษัทยื่นแบบภพสามสิบเดือนภาษีเมษายนในวันจันทร์ที่ สิบหก กรกฎาคม เนื่องจากวันสุดท้ายของการยื่นแบบ สิบห้า กรกฎาคม ตรงกับวันหยุดคือเป็นวันอาทิตย์ และวันครบกำหนดนับวันลดเบี้ยปรับชำระภายหลัง แต่ไม่เกิน หกสิบ วัน ตรงกับวันหยุดวันเสาร์ จะนับวันลดเบี้ยปรับอย่างไร และเสียเบี้ยปรับในอัตราร้อยละเท่าไหร่นะครับ ก็เริ่มที่เดือนภาษีเลยนะครับ เดือนภาษีคือเดือนเมษายน ปี ห้าสอง เดือนเมษายนจะต้องมาจ่ายในวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ปี ห้าสอง ต้องภายในวันที่ สิบห้า พฤษภาคมนะครับ คราวนี้เราก็มานับกันต่อว่า วันที่เขาจ่ายชำระเนี่ย เขาจ่ายวันที่ สิบหก กรกฎาคม ก็เริ่มนับวันที่ สิบห้า วันทำการนะครับ ดังนั้นก็เริ่มนับหลังจากวันที่ สิบห้า คือวันที่ สิบหก เป็นต้นไป ถึงวันที่จ่ายชำระคือ สิบหก กรกฎาคม ปี ห้าสอง สิบหก นั้นคือวันจันทร์ งั้นก็เดาได้เลยว่าวันจ่ายชำระเนี่ย มันก็ต้องไปติดวันเสาร์อาทิตย์นะครับ เพราะวันจ่ายชำระมันก็ต้องเป็นวันที่ สิบห้า สิบห้า ของทุกเดือนนะครับ ดังนั้น สิบห้ากรกฎาคมก็ต้องเป็นวันอาทิตย์ เนี่ยนะครับ สิบห้า กรกฎาคมเป็นวันอาทิตย์ เมื่อวันจ่ายชำระไปติดวันอาทิตย์ก็เลยเลื่อนมาให้จ่ายวันที่ สิบหก กรกฎาคมนะครับ เรามานับระยะเวลากันนะครับ สิบหก พฤษภาจนถึง สิบหก กรกฎาคมนั้นกี่วันนะครับ พฤษภาคมมี สามสิบเอ็ด วัน นับวันที่ สิบหก เป็นต้นไป ดังนั้นลบวันที่ สิบห้า ก็จะนับวันที่ สิบหก เป็นต้นไปนะครับ มี สิบหก วัน พฤษภาแล้วก็มิถุนายน มี สามสิบ วัน มิถุนายนแล้วก็กรกฎาคม มี สิบหก วัน วันที่จ่ายเลยนะครับ เขาเลื่อนมาให้ถึงวันจันทร์เลยนะครับ เพราะว่าวันที่ สิบห้า มันติดวันหยุดนะครับ ก็เลื่อนมาจนถึงวันจันทร์ ก็คือวันที่ สิบหก รวมกันนะครับ ก็คือ หกสิบสอง วัน หกสิบสอง วัน คราวนี้เราจะใช้ หกสิบสอง วันไม่ได้ เนื่องจากว่าวันที่ สิบห้า มันติดเสาร์อาทิตย์นะครับ ดังนั้นไอ้ หกสิบสอง วันนั้นก็จะต้องเอามาหักออกจากวันหยุด ซึ่งก็คือหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับ ดังนั้นก็คือลบด้วย สอง วันครับ ก็จะเหลือเท่ากับ หกสิบ วัน หกสิบ วันนะครับ ที่จะต้องคำนวณเบี้ยปรับนะครับ หกสิบ วันอยู่ในเรทเท่าไหร่ครับ ก็นับเลยนะครับ หนึ่งถึงสิบห้า สองเปอร์เซ็นต์ สิบหกถึงสามสิบ ห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบเอ็ดถึงหกสิบ สิบเปอร์เซ็นต์ นี่อยู่ในเรทนี้พอดี หกสิบ วันอยู่ในเรท สิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นคำตอบนะครับ ระยะเวลา หกสิบ วัน คิดเบี้ยปรับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ